สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกแก้วมุกดา สวยๆ น่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่นะ ด้วยริบบิ้นกากเพชรใส แบบนี้ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู เป็นกากเพชรใสเบอร์สอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว สามสิบเจ็ด เซนติเมตร รวบมารวมกัน พับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบ เซนติเมตร จะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะ ลีก็จะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้น แล้วก็จะเอาด้านกากเพชรไว้ด้านนอกทั้งสี่เส้นนะ เส้นที่หนึ่งสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่งเปิดออกดึงเอาเส้นที่สามออกมาจับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่เสร็จแล้วใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้านกดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะทั้งสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้านกดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับอริบินพับลงมาด้านล่างพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน จะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นโค้งไปด้านหลัง แล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนไปด้านหลังกลับมาด้านหน้าเป็นกรวยอีกครั้งหนึ่ง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปหลังเส้นนี้นะคะ นี่นะ ริบบิ้นจอกมาตรงด้านล่างนะ นะ แล้วเราก็ค่อยๆจับริบบิ้นดึงลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ ดูริบบิ้นด้วยนะคะ เพราะริบบิ้นจะเป็นกากเพชรนะคะ จะชนกันพอดี จะทำให้กลีบนี้นะคะเด้งขึ้นมา เราก็จะจับให้เข้าที่ได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาไล่จับทุกกลีบทุกเส้นเลยนะ ให้เข้าที่สวยงามอีกครั้งหนึ่ง นี่นะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบเข้าไปตรงฐานที่ตรงกับกลีบของเขาเองเลยนะคะ เส้นของเขาเองเลยนะ ริบบิ้นจะมาออกด้านในนะคะ เราก็จะเปิดริบบิ้นดูนิดนึงนะ ดูกลีบนะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นเข้ามาค่ะ ริบบิ้นฝั่งนี้จะเสมอตรงฐานแบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับลงมาด้านล่างอีกครั้งหนึ่ง จับริบบิ้นเส้นด้านบนพาดลงมาด้านล่างก่อน แล้วจับเอาตัวริบบิ้นเสียบลงไปตรงฐานหลังเส้นที่พาดลงมาด้านล่างนะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาจับทุกกลีบทุกเส้นนะคะ ให้เข้าที่สวยงามอีกครั้งหนึ่งนะ กลีบริบบิ้นตัวนี้นะคะ ฝั่งนี้นะ จะสวมเอากลีบนี้นะคะ นิดนึง ดูความสวยงามนะ ทุกกลีบทุกเส้นเลยนะคะ ดูไปพร้อมกันเลย นี่นะ สวยงามน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกแก้วมุกดา สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ